แต่งงานปุ๊บเดินทางไป ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ทันที อย่าช้านะครับเพราะตัวผัวนั้นจะเล่นงานพบรักต้องแตกแยก สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าความรักของใครจะโดดเด่น และโดดเด่นในรูปแบบไหน ปีนี้มันเป็นปีที่ คนเกิดปีหมู นะฮะจะโดดเด่นเรื่องของความรักแต่เป็นความรักระหว่างเขาเรียกว่าเป็นกรรมเวร หมูกับเสือนั้นเจอกัน ทั้งฮะ ทั้งผัว ทั้งเขาเรียกว่าทั้งรักทั้งชังเลยนะครับ รักกันมากแต่ต้องจากกันไกล คุณมีโอกาสได้แต่งงานทั้งเสือและหมู แต่คุณต้องปฏิบัติอย่างนี้ความรักคุณจะยืดยาว แต่งงานปุ๊บเดินทางไป ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ทันที อย่าช้านะครับเพราะ ตัวผัวนั้นจะเล่นงานพบรักต้องแตกแยก บางคนแต่งงานปั๊บต้องรีบเดินทางไปทำงานเลยก็มีแต่ความรักนั้นแจ่มใสมีให้ชื่นมื่นและมีให้ว้าเหวและคิดถึง นั่นคือหนึ่งคู่ครับ เรามาดูอีกสักหนึ่งคู่คนเกิดปีม้า ผู้ใหญ่จะจูงมือให้ไปได้รู้จักกัน แปลว่าจะมีการดูตัวหรือแอบดูตัวกัน คุณต้องเตรียมตัวบ้าแต่งตัวให้ดูดีอยู่ตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันนี่มันหนักหน่อยแต่ต้องทำ ดูดีแล้วมีโอกาสที่จะก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์ ยังไม่หมดครับ คนเกิดปีหมาก็ใช่เบาครับ แต่คนเกิดปีหมารักจะสมหวังได้ ต้องผ่านพ่อสื่อ และแม่สื่อ อย่าปฏิบัติตัว ไม่มีคนกลางเป็นอันขาด รักจะไม่สมหวังทันที นี่คือความรักของคนในปีหน้าครับขอให้โชคดีครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ